จังหวะนี้นะครับผมในการแข่งขันนะครับผมจังหวะนี้ครับผม ในการแข่งขันนะผมจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับจังหวะนี้ ส่งไปให้รูเบนดิอาสครับ อือหือจังหวะนี้ครับยิงไปแล้วครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมโอ้ยชิบหายละอือหือจังหวะนี้ครับ รูเบนดิอาสครับ โอ้โห สมองกูเบลอหมดเลย อือหืองานหยาบและตรู อูปวดหัว อืมโอ้ยตื่นสักที เฮ้ย ชิบหายแล้วมันอยู่ที่ไหนวะ อือหือ เอ๊ อืมกูมึนว่ะ เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ที่อังกฤษเหรอ What the โอ้โห โอ้ดูดิดูดิ โอ้โหวิวสวยขนาดนี้ เชี่ย ไม่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมเหรอ อุ้ย ซิกแพคทั้งนั้นเลย ไนกี้ฟุตบอล present นั่นคือ The Switch ชิปหายนี่แน่นอนนะครับผม อือหือ เอออะจุ๊บจุ๊บ เออว่าไงว่าไงพ่อทำอะไรอยู่อะครับนั่นคือใครเลยเหรอครับเออผมเป็นคนอังกฤษนะครับผมนะคะ เออคงอาจจะแน่ใจว่าผมโรนัลโดอยู่ที่นี่ <laughs> นี่คุณมาสายนะครับโอเคพอได้อยู่โอเครถค่ะอือหือเอ้ยชิบหายหมา โอเคได้อยู่นะ อือหือโอ้หรูจัง อือหือ วายชิบหาย โอเคผมว่าได้อยู่นะแต่ต้องสร้างความฝันให้ได้นะการการกลายเป็นฟุตบอลนะโอเคนะขอให้ให้เล่นสนุกกับฟุตบอลนะไปล่ะ อือหือโอเคมานี่มานี่เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าอือหือโอ้มานี่เร็วอือหือรถไปทำอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห ชิบหายรูบิดอือหือโอเคจึ๊บจึ๊บอือหือโอ้ นี่จึ๊บอุ้ยอือหือเอ่อฟอร์มตกโรนัลโดฟอร์มตกปะเนี่ยเอ่อไม่ฟอร์มตกมั้ง อือหือโอเคผมพอเถอะอือหือนี่แหละอะจึ๊บ โอ้โหอือหือเจ้านี่แหละอะจึ๊บ นี่ อะไรวะเนี่ยโรนัลโดจริงเหรอเนี่ยเนี่ย อือหือโอเค ผมว่าเรือยอชต์เป็นสำคัญที่สุดในโลกเลยที่แบบใครหลายๆคนคงอยากจะลองแน่นอน อือหือเหมือนกูแน่นอนอือหื อ เฮ้ยเอโรนัลโดมึงก๊อปมาปะเนี่ย <laughs> ก๊อปมาแต่สักก๊อปมานี่โอ้โห นี่ซ้อมไปก่อนนี่คริสเตียโนโรนัลโดราฟาเอลวารานนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ครับผม โอเคสกัดได้ครับมาราฟาเอลวารานเอาตัวนี้มาเซียวยิงมาแล้วครับผม อือหือไวจังวะ โอเคอะจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอือหืออะไรวะนั่นน่ะดูดิอือหืออะจึ๊บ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 พักเสร็จแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยโอ้โห เฮ้ยพักสักทีอะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โหเทพขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอเคส่งไปเลยอือหือ เออ เออลีลีลีอยากไปไหมล่ะอืมไปเลย วิ่งสับปินมาแล้วครับไปแล้วครับแม่มานี่หน่อยสิลีลีลี โอเคผู้ประกาศที่ประลองดอได้ที่สุดในโลกคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมเยสเค โอเคมาเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็วอือหือตัวนี้แหละตัวนี้ผมตัวนี้โอ้โหสกัดได้ครับไม่อะไรเนี่ยเออโดนไปอะไรเนี่ยโดนไปเหลืองครับผมอือหือตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ครับผม ส่งได้แล้วครับผมสกัดได้แล้วครับทำไมไม่ทำเลยอ่ะอือหือตัวนี้แหละ อะจืบอือหือทำไมไม่ฟาวอ่ะอือหือตัวนี้แหละอะจืบอะจืบนี่อะจืบตัวนี้ครับผมในการแข่งขันนะครับผมตัวนี้ครับเบลลิงแฮมกำลังมีแนวรุกอยู่นะครับผมตัวนี้ครับโอเคลีครับตัวนี้ลีครับผมกำลังสับอยู่นะครับผมให้ลาอิมสเตอร์ลิงครับผมตัวนี้ครับลีครับผมโอ้โหจังหวะนี้นะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์จาก จากลีนะครับผม แพ้ไปบาซ่านะครับผมบาซ่าแพ้ แมนซิตี้นะผม อือเอ้ยใครวะ ไอเวนโอ้โห กูสลับล่ามึง โอ้โหอือหือตัวนี้ครับผมโรนัลโดไปแล้วนะครับผมตัวนี้ในการแข่งขันนะครับผมวิ่งมาแล้วครับ อ่ะโดนสกัดได้เปล่าครับ อือหือขายวอลเกอร์ครับสกัดได้แล้วนะครับผมตัวนี้ในการแข่งขันนะผม ตัวนี้ครับโรนัลโดส่งไปให้ อันเดโกเมสครับผมโกเมสครับอือหือตัวนี้ครับอันเดโกเมสหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมจากอันเดโกเมสแล้วก็ assist ด้วยโรนัลโดนะผม ตัวนี้ครับลีครับผมตัวนี้ ต่อไปที่แฮร์รี่เคนครับตัวนี้ครับ แฮร์รี่เคนครับลีครับแฮร์รี่เคนตัวนี้ครับผมในการแข่งขันนะครับผมแฮร์รี่เคนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเสมอกันแล้วนะครับผม โรนัลโดครับ ลีครับ ตัวนี้ครับผมในการแข่งขันนะครับผม ลีครับใครจะมาอยู่รับได้ตัวนี้นะครับผม โอ้ยเจ็บอู้ดูครับผมตัวนี้ครับล้มไปสองคนแล้วนะตอนนี้นะผม โอ้ย อืมมึนหัวจังอืมเหมือนเดิมแล้วมั้งเฮ้ยทำไมชื่ออะไรกันวะโอเค อย่าใช้ร่างผมอีก โอเคเร็ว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 ไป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 
คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่